สวัสดีครับ อยู่กับผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ วันนี้จะเปิดเผยวิธีการปิดการขายเพิ่มยอด ยอดสั่งซื้อสินค้า ยอดการสมัครสมาชิกต่างๆนะครับ ผมใช้จริงคุยกับผู้มุ่งหวัง เปลี่ยนจากคนสนใจให้กลายเป็นยอดขาย ดังต่อไปนี้นะครับ จดจำไม่กี่อย่าง อย่าเพิ่งใจร้อนและอย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ลองฟังก่อนนะครับ หนึ่ง คือการค้นหาความสนใจของเขาแบบยิ่งยวดด่วนๆเลย สอง คือการสร้างความประทับใจชื่นชมเยินยอแต่ต้องจริงใจนะครับ หลังจากที่คุณรู้ข้อมูลความต้องการของเขาแล้ว ควรที่จะชื่นชมเยินยอเขานิดหนึ่งนะสุดยอดไปเลยครับ ยินดีด้วยที่คุณมีความคิดเช่นเดียวกับผมประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนข้อที่สามคือเป็นผู้นำเขาให้ได้ในตอนนั้นนะครับ เดินนำหน้า อารมณ์คล้ายๆกับไกด์นำเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่คุณจะสามารถช่วยในการตัดสินใจเขาได้ คุณผู้ชมพอจะมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าสามขั้นตอนนี้ มีกระบวนการทำงาน เป็นขั้นเป็นตอนมีการใช้เวลาเพื่อครองใจผู้สนทนา ไม่ว่าจะออนไลน์ ออฟไลน์ ตัวต่อตัว หรือจะวิดีโอคอลทุกการสื่อสารครับ ใช้สามหัวข้อนี้เดี๋ยวอธิบายขยายความเพิ่มเติมนะครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งอยากได้ผลลัพธ์ยังไงครับ กับสินค้าตัวนี้ ยกตัวอย่างเวย์โปรตีน เพิ่มกล้ามเนื้อหุ่น fit firm เขาอาจจะบอกว่า อ๋อ พอดีผมเจอโฆษณาแล้วต้องการมีหุ่นแบบ fit firm อ่ะ พอจะตอบโจทย์ผมได้ไหม มีใบรับรอง มีการรับประกันสินค้าอย่างไรบ้าง เขาอาจจะถาม เขาอาจจะให้ข้อมูลมาแบบนี้ อย่าเพิ่งตอบนะครับ ก่อนอื่นเห็นไหมครับ เมื่อทราบข้อมูลของเขาแล้ว ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งนึก อย่าเพิ่งมีจิตใจ บางคนโลภอยากจะขายอย่างเดียวเลยนะครับ กระบวนการข้อที่สองจำได้ใช่ไหมครับว่า ชื่นชมเยินยอด้วยความจริงใจ เราขายสินค้าเราใช้มาก่อนหน้านี้ เรามีความภูมิใจ เราเราก็มอบความรู้สึกนั้นให้เขาทันทีนะครับ โดยการชื่นชมเยินยอด้วยความจริงใจ ใช้คำว่าก่อนอื่นผมขออนุญาตชื่นชมพี่เลยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีในการรักสุขภาพ อยากมีสุขภาพแข็งแรงต้องขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะครับ เขาอาจจะตอบโต้กลับมา อ๋อ พอดีผมเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้ก็ยาวไปเลยนะครับ ชื่นชมเยินยอเป็นการที่แบบว่าให้ความสุขกับเขาก็ว่าได้ในขั้นตอนที่สองนะครับ อะไรที่เขานำเสนอพูดพูดในสิ่งที่เขาอยากพูดนะครับ เราก็พูดในแง่บวกชื่นชมเขาอย่างเดียวห้าม negative เด็ดขาดนะครับ ต้อง positive และชื่นชมเขาอย่างเดียว ตอนแรกเขาอาจจะยังไม่คิดอยากจะซื้อนะ พอดีคุยถูกคอในข้อที่สองปั๊บนะครับ ตอนแรกอยากจะหาแค่ข้อมูลเปรียบเทียบราคากับร้านอื่นๆ แต่พอดีเราพูดดีไง เราชื่นชมเขายกยอปอปั้นไง เห็นไหมครับ เปลี่ยนจากการที่คุยกับผู้มุ่งหวังธรรมดากลายเป็นผู้ติดตาม แค่คุณเปิดใจที่จะชื่นชมเขาด้วยความจริงใจ เห็นไหมครับ ผมยังไม่เสนอขายเลยนะครับว่ามีคอลเลกชันอะไร มีแพ็กเกจยังไง ซื้อใจเขาได้แล้วนะครับ ชนะใจเขาเกินครึ่งแล้วนะ เขาก็คุยกับเราถูกคอเขาอาจจะบอกว่าเออน้องพูดจาดีนะ แล้วแล้วน้องบ้านอยู่ที่ไหนทำงานอะไรเราก็ตอบไปตามนั้นนะครับ นี่คือนิสัยคนไทยถ้าถ้าคุยถูกคอแล้วนะครับ ก็ดึงเขากลับมาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ทราบว่าขออนุญาตสอบถามนะครับ ขั้นตอนที่สามสร้างความเป็นภาวะผู้นำก็คือขออนุญาตนะครับ ถ้าถ้าผมเป็นพี่ ถ้าถ้าผม ถ้าผมทำงานแบบพี่ ถ้าผมมีต้นทุนมีกำลังซื้อแบบคุณพี่เนี่ย ผมผมจะซื้อแพ็กเกจนี้ เพราะมันได้ส่วนลดมันคุ้มค่าเห็นไหมครับ สร้างภาวะเป็นผู้นำกล้าที่จะเชิญชวน กล้าที่จะเดินเข้าหา กล้าที่จะตัดสินใจในการซื้อ โดยใช้ใจเขาใจเรา ย้ำนะครับว่าต้องซื้อใจเขาให้ได้ก่อนด้วยการชื่นชม เมื่อเขาเริ่มมอบความไว้วางใจให้กับเราแล้วนะครับ ก็ช่วยในการตัดสินใจ ไม่ทราบว่าถ้าผมเสนอขายให้กับคุณพี่ราคานี้ ในราคาพิเศษ จากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สิบห้า ท่านแรกเท่านั้น รับไป เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คุณพี่คิดยังไงครับ มันถูกเกินไปหรือว่ามันแพงเกินไปยังไงนะครับ ในการช่วยในการตัดสินใจไม่ใช่ว่าจะมัดมือชกนะ กล้าที่จะเสนอช่วยในการตัดสินใจ กล้าที่จะเสนอกล้าที่จะใช้ใจเขาใจเรานะครับ สอบถามเขาก่อนไง อืม เขาอาจจะบอกว่า เออ มันก็คุ้มดีนะ นะครับ ถ้าเขาตอบมี feedback กลับมา เราอาจจะช่วยในการตัดสินใจเพิ่มเติมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งบอกว่าถ้าผมเป็นคุณพี่ ผมจะซื้อไว้สองชุดนะครับ เพราะมันมันคุ้มมากๆ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพอย่างคุณพี่ รับประทานสองเดือนต่อเนื่องได้ก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดี รับไว้เลยไหมครับ ที่สองชุด ถ้าดวงดีนะซื้อแบบยกลัง หรือซื้อ ซื้อแบบนำไปขายต่อเนี่ย ขายยังไง นี่ก็คือถ้าโชคดีมากที่สุดนะครับ ถ้าเขาพูดถึงหัวข้อลักษณะแบบเหมา อีกกรณีหนึ่งเขาพอใจแค่นี้ งั้นผม ผมก็ว่ามันโอเคนะ กิน กินได้สองเดือนใช่ไหมครับ งั้นผมตัดสินใจซื้อสองชุดเลยละกัน เดี๋ยวผมจะชวนแฟนมากินเวย์โปรตีนด้วยกัน ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าดวงไม่ค่อยดี ซื้อไปลองทดสอบก่อน สักหนึ่งกล่องประสิทธิภาพ ถ้ามันดียังไงเดี๋ยวผมกลับมาซื้อ เห็นไหมครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดคุณก็ยังได้หนึ่งออเดอร์ ฝากทิ้งท้ายกันเอาไว้นะครับ คิดไปให้มันเบา คิดไปเอามันหนัก สามขั้นตอนนี้กระบวนการปิดการขายที่น่าจะฝึกได้ทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายขั้นตอน ผมแค่ย่อมาให้คุณได้ใช้ในสิ่งที่จำเป็น นั่นก็คือการค้นหา demand หรือความต้องการแบบยิ่งยวดของลูกค้าณตอนนั้นนะครับ พยายามสอบถาม เมื่อรู้แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สอง นั่นคือการชื่นชม อย่าลืมชื่นชมนะครับ เยินยอปอปั้นด้วยความจริงใจ ฝึกตรงนี้ให้ดีนะครับ ห้ามข้ามขั้นตอนข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามพยายามกล้าตัดสินใจหรือว่าสร้างภาวะความเป็นผู้นำที่จะช่วยเป็นเป็นไกด์ในการซื้อพยายามเป็นไกด์ให้ได้นั่นเองครับ จะเดินในทิศทางใดควรที่จะมีข้อเสนอ offer เสนอแบบรวดเร็ว และช่วยในการตัดสินใจ ใจเขาใจเราพูดให้ติดปากถ้าพูดให้ติดปากถ้าผมเป็นพี่กับโปรโมชั่นแบบนี้จะรีบคว้าไว้ ถ้าผมมีมีเงินทุนเยอะจะซื้อในแพ็กเกจตัวแทนนำไปขายต่อในส่วนตัวนะ ผมก็เป็นผู้บริโภคเช่นเดียวกับคุณพี่ ผมกินแล้วมันโอเค ดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าถ้าพี่ซื้อไปแล้วคุ้มแน่นอนครับพี่นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการคุยกับลูกค้าไม่ว่าจะแชทผ่านทางห้องแชทโทรคุยวิดีโอคอลหรือเจอตัวเป็นๆก็ใช้ทักษะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดเคล็ดลับออนไลน์ยินดีให้บริการครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ